สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Train Station by Anfield วันนี้เราก็อยู่ที่จุดตัดสถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาชมขบวนรถที่กำลังจะผ่านจุดตัดสถานีรถไฟดอนเมืองกันนะครับผม ก็น่าจะเป็นขบวนรถเร็วที่ 112 ต้นทางเด่นชัยไปทางกรุงเทพนะครับ ได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาแล้วนะครับ รถจาก GA หมายเลข 4554 ไปแล้วครับ ผ่านจุดตัดไปแล้ว ไม้กั้นก็ยกขึ้นนะครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ